ภูมิใจนำเสนอ ไก่ตัวผู้สุดยอดไก่ เลี้ยงลูกไก่แทนตัวเมีย เรื่องเล่าในตำนาน ให้เสียงบรรยายโดย อ.ชัย ไผ่ตัน ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องไก่ตัวผู้เลี้ยงลูกไก่แทนตัวเมียนะท่านเคยได้ยินหรือเปล่าครับในชีวิตผมนะครับเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว แล้วก็ฟังคนเฒ่าคนแก่ที่เล่ากันมานะครับว่าไก่หนุ่มตัวผู้ถ้าเลี้ยงลูกแทนตัวเมียนะครับพาลูกไปกินเขี่ยอาหารกินนะแล้วก็กกให้ความอุ่นแก่ลูกแทนตัวเมียทุกอย่างเลยนะครับ จะมีนิสัยแบบไหนแล้วไก่ตัวผู้ตัวนี้มีสัญลักษณ์ยังไงเอกลักษณ์ยังไงนะครับเป็นเฉพาะตัวเขาหรือไม่มีอะไรดีเด็ดๆตามผมไปดูเลยครับในตำนานเคยกล่าวขานว่าไก่หนุ่มตัวผู้ตัวใดที่ทำหน้าที่แทนไก่ตัวเมียรุ่งเช้าพาลูกไก่ไปเขี่ยอาหารกินพอตกเย็นพาลูกไก่เข้าเล้าเวลาฝนตกก็เอาปีกโอบกอดลูกๆอยู่ในอกไม่ให้ลูกไก่เปียกฝนให้ความอบอุ่นลูกๆไม่ให้หนาวสั่นพยายามปกป้องภัยเมื่อมีนกเหยี่ยวมาใกล้หรือพวกสุนัขแมวก็ไม่เว้นทำหน้าที่แทนแม่ไก่ทุกอย่างไม่มีบกพร่องเลยครับคนรุ่นเก่าบอกว่าไก่หนุ่มตัวผู้ตัวใดเลี้ยงลูกไก่แทนตัวเมียเลี้ยงจนโตทำหน้าที่แทนแม่ไก่ได้เขาว่าไก่ตัวนี้มีนิสัยรักครอบครัวนิสัยใจเย็นมีความคิดอ่านเหนือไก่ทั่วไปจะมีนิสัยสุขุมใจเย็นใช้สมองก่อนใช้แรงสามารถแก้ไขพลิกแพลงให้ผ่านไปได้ทั้งๆที่เป็นรองก็กลับมาดีเพราะมีสติปัญญาไม่หุนหันพลันแล่นเข้าตามตำราไก่นิ่งๆไก่สกุลไก่ไวๆลนๆไก่สถุน เพื่อนๆเคยเจอไก่ตัวผู้ เลี้ยงลูกไก่แทนตัวเมียหรือเปล่าครับ ถ้าเคยเห็นก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ว่าเรื่องเล่าในตำนานมีจริงๆ ขอบคุณครับที่มารับชม สวัสดีครับ